มาแล้ว คนเฮไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้สิบเจ็ดคนนะ
ไม่เห็นบ่นาง
ข้าวเย็น <coughs> สวัสดีครับ
ตะกี้นะได้มาเป็นสีชมพู
สวัสดีครับเก้าคนดู วันนี้แอด สวัสดีค่ะย่าอาชิ สวัสดีครับ วันนี้ย่าอาชิมา หลังจากใส่บาตรที่บ้านเสร็จก็ มาหาลุงกับป้านะครับ เมื่อเช้า ย่าเอานี่ครับ มาสู่ป้าแตนครับแกชอบกินพวก เปรี้ยวๆส้มผักเสี้ยนนะครับผม สองถุง ขยันจริง บุญช่วย ย่าน่ารักค่ะ ขอให้ย่ารวยๆนะคะ จ้า เดี๋ยวเรา เดี๋ยวแอดแอดมินจะพา สบายดีแอดน้อย สวัสดีครับ
เป็นเมื่อวานนะยาลูก
แอดมินจะพาไปส่องข้างหน้านะครับ
มะเขือปลูกนะไม่ได้เจ้า
ได้เสียงได้ยินเสียงอะไรกัน
ทิมบ่อันนั้นน่ะลูกใหม่บ่ ลูกใหม่นะ
อ๋อ ลุงมีงานแต่เช้าเลยครับวันนี้
ไปครับ
เขามาติดต่องานปะ
มา เอฟ ซี มาจากชุมพรครับ มาแต่เช้า
อ๋อ นี่ฮะ เอฟ ซี มาจากชุมพร ลุงก็เลยออกมาต้อนรับนะครับ
มาแต่ตีห้า
มาตั้งแต่ตีห้านะครับผมน้องนุ บอกว่ามาตั้งแต่ตีห้าหนึ่งรถตู้ครับ ลุงออกมาต้อนรับแต่เช้านะ
ลุงป้าแตนไปงาน
ด้วย กาแฟมาดามพีช
เหรอครับไม่รู้ไม่รู้นะครับ น่าจะไปงานมอบของเล่นให้โรงเรียนนะ ก็ยังไม่รู้ เพราะว่างานอยู่โรงเรียนทั้งวันเลย ช่วงนี้แหละ รถเลย บ่าว สวัสดีครับบ่าวนุ
คุณย่าเป็นคนจิตใจดีเนาะน่ารักจ้า ลุงพล ให้ย่าอาชีบอกลุงจ่ายเงินทุกคนที่ทำ
ครับครับอาบอาบน้ำเมื่อเช้านี่ครับ
งานเทวัตอ๋อใช่ครับช่างช่างนี่
มาใหม่
ลุง ลุงจ่ายค่าช่างครับ
ไปเลยแล้ว
ที่ทำงานเทวัตนะครับ จ่ายจ่ายครับผม
ไม่มีแดดร้อนนะครับ
อุ้ย
โมงแล้วหาซื้อยา แพ้อากาศมากินลูกครับผม
<laughs>
งานส่งกกอกครับครับผม กดให้แล้วนะลูกครับ
เย่
ครับผมกันดาบ่าวนุขอบคุณครับหนาวบอนิดหน่อยครับ เริ่มสายแล้วก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
คุณพี่ผู้ใหญ่พาไปด้วยอ๋อ โอเคครับเดี๋ยวให้ย่าคุย
บ่ายสองนะครับบ่ายสองนะครับ
<coughs> สมวร สุขณี เดี๋ยว ลุงก็ส่งแขกกลับบ้านแล้วเรามาส่อง ทีมข้างหลังบ้านกันดีกว่านะครับผม โอ้ย แอดไม่สบายครับแอดเป็นหวัดแล้วครับ อากาศหนาวมากครับ สองวันมานี้อุณหภูมิน่าจะลดถึงห้าองศา จาก จากอุ่นอุ่นๆตอนนี้เริ่มหนาวครับ ช่วงกลางวันก็ไม่มีแดดแล้วนะครับ อย่าลืมจ่ายเงินให้คนที่มาทำงาน วัดภูหลวงเด้อ จ้า
เขาว่าเรามารับเอาเงินลุง เขาว่าเรามารับเงินน้ำลุงลุงมาหอดที่รับเงินแล้วมารับ คนงาน ลาบในตู้เย็นลาบ บ่ เอามาอุ่น เอามา
เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตไปเอาขากล้องนะครับเดี๋ยวจะแพนบรรยากาศช่วงเช้าๆ แดดเริ่มออกนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาดูย่าอาชิทำกับข้าวต่อ อันนี้ผักสวนครัวนะครับผม พอเพียงครับกล้วย ไข่ไก่ เริ่มมีแสงอุ่นๆแล้วนะครับผม นี่คือลานพญานาค อุ่นแล้ว ยายบัวครับแกทำความสะอาด
เขาพวกกันยังไงใช้คู่มือล่ะ
คนหายคนหายคนหาย ตลาดเปิดนะครับ ตลาด วันนี้ขอแจ้ง เอฟ ซี ที่แก้บนนะครับ จะเป็นช่วงเย็นนะครับ เพราะว่าช่วงเช้า ย่าจะไปงานขาวดำนะครับ ไปคุยกับป้าแตน
ครับเราไปดูนี่ครับมาอีกรถตู้หนึ่งแล้วนะครับ เราดูจากป้ายเลยนะครับ ห้าสามสามห้าห้าห้าสี่ก็ติดต่อไปนะฮะอาจจะเรียกว่าพวกจ่าเอ็มไม่น่าทันสามารถจะไม่น่าทันนะครับเจอกันอยู่บ้าน
สิ่งดีๆครับ วันนี้ผมมาแต่เช้ามาถึงเจอรถจอดรออยู่แล้ว นะครับคนเดินอยู่
วันที่ห้ายกเลิกเหรอใช่ครับใช่ครับ มาจาก ไม่ได้ไปดอกกุหลาบ
อ๋อ วันนี้ลูกค้าโฮมสเตย์ย่าชีนะครับ พอดีพักเมื่อคืน
อ๋อไปเลย
ครับผม มาไว้
โอเคนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเข้าไปในครัวต่อนะครับ ดีจ้ะย่าดีครับ เอาขากล้องมาแล้วนะครับผม แม่ ไปแต่นเข้ามาเลยเด้
เอามาแล้วบอก แต่ มามามาเงินเจ๊เขาเอาเขาเอาถ้าเขาเยอะเอาลูกที่ซื้อ
เดี๋ยวขอลงคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวย่าจะคุยกับป้าแตนแป๊บนึง